สวัสดีครับ ปกติเวลาเราพูดถึง เอ ไอ กับเรื่องงานอาชีพเนี่ย ภาพแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็สาย tech ไปเลย แต่วันเนี้ยเรามีข้อมูลที่แบบน่าสนใจมากเลยครับ คือมันชี้ว่าวงการที่ดูเหมือนจะคนละขั้วกันเลยอย่าง การพยากรณ์หรือว่าดูดวงเนี่ย เอออาจจะกำลังเจอความเปลี่ยนแปลงจาก เอ ไอ มากกว่าที่เราคิดซะอีก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะพอมองลึกลงไปในศาสตร์พยากรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไพ่ยิปซี หรือเลขศาสตร์ก็ตามนะคะ แก่นแท้ของมันจริง ๆ ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก เพื่อจะหารูปแบบหรือ pattern แล้วก็ตีความสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งทักษะแบบนี้นี่แหละค่ะที่ เอ ไอ อย่างพวกโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือที่เราคุ้นเคยกันอย่าง ChatGPT เนี่ยทำได้ดี ดีแบบน่าทึ่งเลย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญเลยค่ะว่า เอ๊ะ เราภูมิทัศน์ของวงการที่เก่าแก่มากๆ แบบนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อ๋อ พอพูดแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ คือศาสตร์พวกนี้มันอยู่บนฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสัญลักษณ์จริง ๆ โหราศาสตร์ก็ดูตำแหน่งดาว ไพ่ยิปซีก็อ่านความหมายจากภาพ เลขศาสตร์ก็มองความเชื่อมโยงตัวเลข ซึ่งทั้งหมดนี้ฟังดูแล้วมันเป็นงานที่เข้าทาง เอ ไอ มาก ๆ เลยนะครับ
ไม่ผิดเลยค่ะ คือ เอ ไอ เนี่ยสามารถเรียนรู้ตำราพยากรณ์โบราณทั่วโลกได้ในเวลาที่แบบสั้นมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลสถิติ หรือตำแหน่งดวงดาวที่มันซับซ้อนมาก ๆ ย้อนหลังไปหลายสิบปี เพื่อหารูปแบบบางอย่างที่มนุษย์เราอาจจะมองข้ามไป คำนวณได้แม่นยำกว่า ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ไม่มีอคติส่วนตัวเข้ามาปนด้วย และที่สำคัญมาก ๆ คือ มันสามารถให้คำทำนายที่ปรับเฉพาะบุคคลได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ
โห นั่นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z กับ Millennials ในไทยเนี่ยนะครับ มีผลสำรวจบอกว่ากว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย ค่อนข้างเปิดใจกับการใช้ เอ ไอ ช่วยดูดวง คือเหมือนว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับความชัดเจน ความแม่นยำ แล้วก็อยากรู้ที่มาของข้อมูลด้วย มีตัวเลขบอกว่าผู้ใช้แอปดูดวงอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า เนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยากรู้ที่มาของคำทำนาย แล้วก็ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์บอกว่ารู้สึกเชื่อถือมากขึ้น ถ้ามีข้อมูลสถิติมาสนับสนุนแบบนี้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ความแม่นยำที่มันอ้างอิงได้เนี่ย คือจุดแข็งสำคัญของ เอ ไอ เลย ลองนึกภาพนะคะว่า เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลประชากรย้อนหลังไป จนพบว่าคนราศีพฤษภมีแนวโน้มจะเปลี่ยนงานสูงขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนา หรือคำนวณความน่าจะเป็นได้เลยว่า ผู้ชายที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยมีโอกาสจะย้ายถิ่นฐานสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วงอายุ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ปี แล้วบางระบบนะคะยังมีค่าความเชื่อมั่นหรือ confidence score บอกด้วย ซึ่งตัวเลขนี้ก็จะบอกว่า AI มันเจอรูปแบบที่ชัดเจนในข้อมูลมากน้อยแค่ไหนทำให้เราพอประเมินได้ว่าคำทำนายส่วนนี้น่าเชื่อถือประมาณไหนนะคะ
โห ฟังแบบนี้แล้ว ศักยภาพของ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสัญลักษณ์นี่ มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ มันดูเหมือนจะกระทบวงการพยากรณ์โดยตรงเลย แต่ทีนี้พอกลับมามองที่กลุ่มโปรแกรมเมอร์ ซึ่ง AI ก็เข้ามาช่วยเขียนโค้ดได้เหมือนกันทำไมภาพรวมมันถึงดูต่างออกไปล่ะครับ มีปัจจัยอะไรที่ทำให้พวกเขารับมือได้ดีกว่าหรือว่ายังไงครับ
อืม ปัจจัยสำคัญน่าจะเป็นเรื่องเนื้องานที่มันซับซ้อนกว่าแค่การเขียนโค้ดนะคะ คืองานโปรแกรมเมอร์ยุคนี้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะมาก ในการแก้ปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อน ต้องออกแบบสถาปัตยกรรมของระบบที่มันต้องรองรับการเติบโตในอนาคตได้ หรือที่เรียกว่า scalability แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนได้ง่ายด้วย adaptability หรือแม้แต่การวางแผนโครงสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่มันซับซ้อนมากๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันก็น่าจะเป็นทักษะด้าน soft skills ด้วยใช่ไหมครับ การต้องประสานงานกับหลายฝ่ายเลย ทั้งทีม UX UI ทีมธุรกิจ ทีมการตลาด เพื่อให้เข้าใจเป้าหมายข้อจำกัดต่างๆ แล้วก็ต้องตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ภายใต้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือมีความคลุมเครือ ซึ่งตรงนี้แหละที่ AI น่าจะยังทำแทนไม่ได้ในตอนนี้
ใช่เลยค่ะ โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่เขาก็มอง AI เป็นเหมือนเครื่องมือหรือผู้ช่วยมากกว่า ที่จะมาช่วยจัดการงาน coding พื้นฐานให้ทำให้พวกเขามีเวลาไปทุ่มเทกับงานที่ซับซ้อนกว่า อย่างการออกแบบ การแก้ปัญหา หรือการวางกลยุทธ์ ก็คือ AI มันช่วยเสริมประสิทธิภาพ ไม่ได้เข้ามาแทนที่บทบาทหลักทั้งหมดนะคะ
อืม เข้าใจแล้วครับ เพราะกลับมาที่วงการพยากรณ์ แม้ว่า AI จะให้ข้อมูลที่แม่นยำ รวดเร็วมาก แต่ก็คงจะมีบางมิติบางแง่มุม ที่ AI ก็ยังเข้ามาทดแทนไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ และนั่นก็คือมิติของความเป็นมนุษย์ค่ะ สัมผัสทางอารมณ์ ความเข้าใจในบริบทชีวิตที่มันซับซ้อนของแต่ละคน การรับฟังอย่างเห็นอกเห็นใจหรือ empathy การสร้างความรู้สึกผูกพัน ความไว้วางใจ หรือแม้แต่การให้กำลังใจในฐานะเพื่อนคู่คิดทางจิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือคุณค่าที่เทคโนโลยีอย่างเดียวยังให้ไม่ได้ แล้วผู้คนก็ยังต้องการมันอยู่เสมอค่ะ
จริงด้วยนะครับ ต่อให้ AI บอกความน่าจะเป็นได้แม่นยำแค่ไหน แต่การได้คุยกับคนที่เข้าใจเราให้กำลังใจเรา หรือช่วยมองมุมอื่น มันก็เป็นคนละเรื่องกันเลยจริง ๆ งั้นอนาคตมันอาจจะไม่ใช่การแข่งขันแบบใครแพ้ใครชนะ แต่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ AI มากกว่า
เป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ เราอาจจะได้เห็นแอปดูดวง AI ส่วนบุคคล ที่เชื่อมต่อกับปฏิทินเรา คอยเตือนช่วงเวลาที่เหมาะสมตามดวง หรือวิเคราะห์ข้อมูลจากสมาร์ทวอชเพื่อให้คำแนะนำด้านสุขภาวะตามหลักโหราศาสตร์ ควบคู่ไปกับข้อมูลสุขภาพจริง ๆ หรืออาจจะมีแพลตฟอร์มที่ช่วยนักพยากรณ์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นให้ ทำให้เขามีเวลามากขึ้นในการให้คำปรึกษาเชิงลึกกับลูกค้าจริง ๆ เอ ไอ จะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยยกระดับการทำงานให้ลึกขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็เข้าถึงผู้คนได้กว้างขึ้นเลยค่ะ
ที่คุยกันมาทั้งหมดนี่ชวนให้มองภาพอนาคตของทั้งสองวงการนี้เปลี่ยนไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ก็อยากจะทิ้งท้ายคำถาม ให้ลองไปขบคิดกันต่อเล่นๆนะคะ ในยุคที่ เอ ไอ สามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาล แล้วก็ให้คำตอบที่ดูเหมือนจะแม่นยำได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ อะไรคือคุณค่าที่แท้จริงของการแสวงหาความหมายในชีวิตกันแน่ แล้วปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง จะมีบทบาทสำคัญยังไงในการตีความข้อมูลเหล่านั้น เพื่อใช้เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเราต่อไปคะ